โอ้ย เอาเพื่อน เป็นไง อ๋อฉันก็สบายดีเหมือนกันนะ ทำไม ช่างมันก็เถอะ อยากดูแลด้วยล่ะ นี่เหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวก็จะมีคนซื้อแล้วเตรียมของแล้วใช่ไหม ครับ ฉันจะ อ่ะเงิน ขอบคุณมากครับ เอาละ ข้าเจ้าตอนนี้ข้าเจ้าปีนี้ฉันจะไม่ใช่ เงินเดือนปีนี้ฉันจ่ายแล้ว ส่วนคนต่อไป ของคนต่อไปอยู่ในกล่องนั่นห้ามขโมย เดี๋ยวฉันไปเช็คเขาก่อนนะ ออกไปดูลูกค้าหน่อยดีกว่าฮึบยังไม่มาเทียนสวัสดีครับเอ้ยมาพอดีเลยโอ้สวัสดีครับคุณลูกค้า คือบ้านหลังนี้ราคา1 ล้านบาทมีมูลค่าปลอดภัยให้ประกัน อัน มีระบบสแกนลายนิ้วมือซึ่งเป็นของผมคุณลูกค้าครับครับ ครับสแกนลายนิ้วมือตรวจ หน้าและก็ อะไรวะ อะไรแล้ววะ ไอ้นั่นครับ สแกน สแกนรถครับโอเค สแกนรถนะครับ อ๋อนี่ครับเงินล้านหนึ่ง โอ้โหขอบคุณมากเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ ในที่สุดบ้านหลังนี้เป็นเราเก็บเงินไว้ผ่านมานานลุงก็ขึ้นเงินหมดแล้ว จิบ เรา เฮ้ย เอาคุณลุงมาจากไหนเนี่ยโอ้ยมาตั้งนานแล้วแอบย่องเข้ามา เอ็งไม่เห็นได้ไงเนี่ย ที่จริงแล้วผมไม่ตั้งนานแล้วนี่ไงของของผม เช็ด ง่วงเลยแต่เดี๋ยวก่อนหาอะไรกินก่อน ก็มีอาหารมาเลยใช่ไหมนี่ไงเต็มไปหมดเลย อีถ่าน และก็ หน้าที่ยังไม่ใช่ โอ้ย เอาเป็น อาหารรองท้องก็แล้วกัน โอเคอร่อยมากเลย ลุงบ้านหลังนี้มีหน้าต่างที่โคตรวิเศษเลย ดูดิ ต้องไปดูด้านก่อน อะไรอะ ใครเนี่ย ผมบริการครับ หาบ้านหลังนี้บริการด้วยโอเค ระบบความปลอดภัยชั้นสูง อะไร โคตรสวยเลย ดูข้างนอกโคตรโบดอ่ะ ทำงานแบบ24 ชั่วโมงต้องจ่ายเงินเดือนได้ไหมเนี่ยอ๋อปีละ 1,000 บาทครับไม่เป็นไรเราเป็นคนรวย อันนี้อะไร เห็นปุ่มที่อยู่ในตัวไหมครับเอ้ยปุ่มหมายถึงอันนี้เหรอ มันกุญแจเลยฮะเหมือนไม่ใช่ปุ่มอ๋อพูดผิดนะครับหรือกุญแจที่เปิด อาวุธลับ จงเก็บมันไว้ให้ดีนะครับ โอเค นี่อะไรวะเนี่ย ในโรงรถครับ แต่มันไม่มีรถเลยอะ ตอนนี้หัวหน้าบ้านกำลัง ออกไปอยู่ครับ ปีหนึ่งจะได้จ่ายค่าเช่าวันละ 1,000 บาทครับโอเคไปละ ฟริว โคตร Amazing เลยลุง เงินก็ไม่ได้เยอะมากด้วย โอเค นี่เองทำอะไรเดี๋ยวผมเปิดเพลง ขอนอนก่อนแล้วกันนะลุง โชคดีเฮ้ย หรือว่า เจ้ากุญแจเก็บไว้กล่องสีขาวนะ เอาละเดี๋ยวฉันค่อยไปพิสูจน์แล้วกัน ชิบหายแล้วได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเว้ย ต้องรีบไปแจ้งสุพรรณรถ มีเดอะ อะไรนะ โอเค ไอตัวอยู่ด้านหลังเลยใช่ไหมใช่ เช้าต่อมา อะไรวะเสียงอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันใคร อ่านหนังสือสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ท่านครับท่านครับ อะไร ฮะ คือไอ้คนที่อยู่ด้านหลังคนนั้นนะ มันพยายามจะปล้น ไอ้กุญแจนั่นครับ กุญแจนี่อ่ะ ใช่ไอ้กุญแจ อันนี้ไหม ใช่ครับมันจะเรียกอะไรสักอย่างครับ เอาละเดี๋ยวเดือนหน้าฉันจะไม่ใช่ปีหน้าฉันจะจ่ายค่าเช่าเดือนหนึ่ง ฉันขออาวุธพิเศษหน่อย ฉันขออาวุธพิเศษหน่อย ทำไมล่ะครับ คือ ช่างมันเถอะ ตึง โอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ย ถ้าเราเอากุญแจออกก็จะเปิดมัน ซึ่งเรามีสองอัน โอ๊ย ชิบหาย ก็ว่าอยู่ โอ้ ฉันขอเอาไปก่อนแล้วนะ เพราะตอนนี้ฉันเห็นคนที่ผิดปกติหน่อย ดู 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 เอาละ ซึ่งไอ้นี่มันคืออะไร มันคือศาสตราวุธของเทพโพไซดอน แต่แป๊บ โอเค เริ่มต่อได้เลย เทพโพไซดอนก็คือเทพแห่งเจ้าท้องทะเล เรานั้นได้จากชายฝั่งและเจอซากศพ เราก็เลยบูชาเทพโพไซดอน เราใช้อาวุธของเขาในการบูชา ซึ่งท่านได้เป็นเทพโพไซดอนคนต่อไปแล้ว หึ บ้านะ ใช่แล้วครับ ท่านเทพโพไซดอนคนต่อไป สวัสดี สวัสดี ท่านเข้าทำอะไรครับ อ๋อ ฉันเข้าไปคุยหน่อยว่าไอ้กุญแจนี่คืออะไร เก็บไว้ในกล่องนี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย เอ้ย